4 3 2
ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show เราได้ยินเสียงเฮฮากรี๊ดกราดขนาดนี้เราก็รู้เลยว่าคนที่มาออกรายการเราในวันนี้เขามีแฟนของเขาแต่การที่ทำอะไรทุกอย่างในชีวิตให้เกิดมีแฟนให้ประสบความสำเร็จให้มีคนรักให้มีคนชื่นชอบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่คนบางคนอาจจะได้อะไรมาง่ายๆในชีวิตแต่ว่าเมื่อมันได้มาง่ายๆเวลาที่จะทำมันและให้มันอยู่ให้มันคงอยู่ได้คงต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายซึ่งเล่นละคร ละออใจในดวงใจเทวพรหมแล้วมันเป็นความเครียดพอสมควรเลยเพราะว่ามันเป็นตอนตอนหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลย แต่เขาทำสำเร็จแล้ววันนี้เข้ามาร่วมรายการกับเราขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกลัฟครับคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ครับ เชิญนั่งครับ เอาเห็นสัญญาณ ใช่ครับ ขอบคุณกลัฟมากนะครับแล้วก็ดีใจด้วย
ครับผมยินดีมากครับอา
ดีใจด้วยกับความสำเร็จ
ขอบคุณมาก
เราพูดกับคุณเป็นยังไงนะก่อนอื่นเลยเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยครับ
โดยกำเนิดเลยมีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่สาวหนึ่งคนครับ
ครับแล้วเราก็เป็นคนที่สองห่างกันกี่ปี
ใช่ครับ ปีไม่ถึงปีด้วยมั้งครับผมเอ้ยปีกว่าปีกว่าสิ ใช่เพราะว่าพี่ผมเกิด กุมภา39ผมเกิดธันวา40
ครับควรจะปีกว่านะครับเพราะว่ากว่ามันจะโตขึ้นมานะคือถ้ามันไม่ถึงปีนี่คุณพ่อคุณแม่คงไม่ได้
ควรจะปีกว่า
มันจะงานหนักไปนะครับงานหนักไปเด็กเนี่ยเวลาใครมาชมเราก็เป็นเด็กหน้าตาดีอายมากจริงหรือเปล่าลูก
สุดๆครับ
ดูดิแล้วตอนไหนก็ที่เริ่มโดนชมอายุสักกี่ขวบลูก5 ขวบ 10 ขวบ
โอ้น่าจะประมาณตั้งแต่อนุบาลเลยครับเพราะว่าตอนเด็กๆผมจะมีความแบบหน้าแอบออกฝรั่งนิดนึง
เหรอฮะ ใช่
แล้วแบบพอมีคนมาเห็นเขาจะบอกว่าเฮ้ยหน้าตาน่ารักจังหล่อจังอะไรเงี้ย
เท่านั้นล่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนขี้เขินครับเราก็จะ อย่าครับ
อย่าเด็ดขาดแล้วจะไม่พูดด้วยเลย
ใช่ครับ
จะหนีเลย
ใช่ผมก็จะหันไปบอกแม่ว่า แม่ไม่เอาไม่อยาก
เอาไม่เอา
ไปแล้วผมก็จะไปเลยครับ
เอา เออไม่ชอบเป็นจุดสนใจ
ไม่ชอบไม่ชอบมาก
ไม่ได้หรอก
ผมเพื่อนมหาลัยที่เป็น LGBTQ ก็เยอะ
เยอะมากใช่ไหม
มาก ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
แล้วเรามองแล้วเข้าใจ
ใช่ผม happy มากเวลาอยู่แบบ พวกเพื่อนๆครับผม happy มากๆใช่เขาเป็นคนที่สนุกสนานเป็นคนที่แบบคอยสร้างรอยยิ้มให้เราตลอดเวลา
จะมีความสุข เออแต่ก็จริงแต่ก็จริงแต่ที่สำคัญที่สุดตอนที่ไปเล่นมันจะต้องมีบท love scene จะต้องมีบทที่แบบเห็นกันแล้วมองตา มองหน้ากันแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าฉันรักเธอฉันต้องการเธอฉัน
ครับ
อย่างยากไหม
ก็ถ้าณตอนนั้นไม่อยากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงเหมือนกันแล้วก็มันก็เป็นความรักรูปแบบหนึ่งที่มันเป็นความรักที่มีปกติทั่วไป
เออ อืม เออ
ในสังคมไทย
แต่คำพูดอันนี้ดีนะ
จริงครับผมพูดเรื่องจริงครับ
บางทีเรา บางที่มันดีมากมันดีตรงที่บางทีเราต้องยอมรับสิ่งที่มันมีอยู่เราจะชอบไม่ชอบเรื่องหนึ่งเราจะอยากให้มันเป็นไม่อยากให้มันเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องของเขา
ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเล่นผ่านมันได้อย่างสบาย
ใช่เพราะว่าเราก็อย่างที่ว่าเรามีอาชีพนักแสดงเนาะเราก็มีหน้าที่ถ่ายทอดณตรงนั้นบทบาทณตรงนั้นออกมาให้คนดูรู้สึกสนุกแล้วก็อินไปกับบทบาทเรา
อืม อืม อืมชอบคำพูดที่เธอพูดอ่ะ มีหน้าที่ในการเล่น และคนที่อยู่ตรงหน้า
อืม
คนคนนี้หมายถึงตัวละครตัวนี้มันรักเขา
ใช่ ครับ ใช่
มันต้องแสดงความรัก
ถูกต้องครับว่าต่อเราต้องไปแสดงเป็นเขาเราไม่สามารถเอาความคิดหรือว่าความรู้สึกตัวเองตัดสินใจณตรงนั้นได้
หลังจากละครออกมาเรียบร้อยมีติดเติดมาบ้างไหม ก็แบบเห็นพบผู้ชายที่หล่อๆเดินผ่าน มีติดเติดมาบ้างไหม
ไม่สำหรับตัวผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ติดครับแต่ที่ติดอาจจะเป็นภาพที่พี่ๆแฟนคลับมองมากกว่าอาจจะมองว่า เราแบบเป็นเด็กที่แบบมีความหวานอะไร
ตอนแรกนะนั่งเฉยๆนะพอผู้ชายหล่อๆเดินผ่าน มีบ้างไหมมี มีบ้างไหมมีไหมไม่มี
ไม่มี เราก็ปกติ
ความเข้าใจบทเป็นการแสดง
ใช่ครับผม
แล้วเราก็กลับมาเป็นตัวของเราได้อย่างปกติ
ใช่ ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ครับผม
ผมพอจะเข้าใจแล้วทำไมพวกคุณรักเขา เขาเป็นคนที่ดูเฉยๆมากนะ แต่เวลาที่เขาพูดอะไรมาจากปาก เขาพูดมันได้ดีทุกคำพูดเลยนะ เขามีวิธีการเรียงร้อยคำพูดมีวิธีคิดวิธีทำทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในตัวของผู้ชายคนนี้ผู้ชายซึ่งถ้าท่านจะเป็นแฟนของเขา ความเสียใจคงน้อยมาก เพราะว่าเขาจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ครับคณาวุฒิครับ
ไม่งั้นต้องถอดแหละ
ถอดยังไง ถอดยังไงอะถอดยังไงถอดยังไง ถอดแบบ
ยายแรม ยายแรมยายแรม
มัส มัสลี มัสลี
ได้แค่เนี้ย
บุญตา
ได้ครับ
มาครับเราออกรายการ
โอกิมากลุ่มครับ วันนี้เป็นงานเดี่ยว
เออ
ครับผมตื่นเต้น
สนุกสนานแค่ไหนครับมา
สนุกมากวันนี้อาต่อยน่ารักมากก็คือก็คุยเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับชีวประวัติตัวเองเนี่ยแหละ
ว่าประวัติตัวเองความน่าสนใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ ปกติเลยครับผมก็ถามถึงตั้งแต่ตอนเข้าวงการมาจนถึงตอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่นแหละมาเล่าเรื่องตัวเอง
นี่เป็นครั้งแร